ชิงร้อยชิงล้านว้าวว้าวว้าวช่วงแจ่มว้าวไทยแลนด์สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม M150 ครับ ผู้ชมครับต้องบอกว่าวันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เยาวชนชาวไทยสร้างความภาคภูมิใจให้กับประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง เพราะแขกรับเชิญของเราครับคุณผู้ชมครับเป็นทีมน้องๆเชียร์ลีดดิ้งจากทีม DRN เขาได้แชมป์ประเทศไทย 4 ปีซ้อน และล่าสุดเป็นแชมป์โลกประจำปี 2019 และในปีหน้าที่กำลังจะมาถึง เขาจะป้องกันแชมป์เขาเก่งขนาดไหนและเท่ขนาดไหนคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปเจอพวกเขาเลยครับเชียร์ลีดดิ้งทีม DRN
นี่ครับ
และนี่คือน้องๆจากทีม DRN โรงเรียนดารุณาราชบุรีจากจังหวัดราชบุรี โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่มัม
เดี๋ยว
เมื่อกี้นี่โยนน้อง
พี่เป็นคนแปลกนะซุปเปอร์หม่ำนะ จะไม่มีอย่างนี้เป็นรายการผมนะ ผมกลัวน้องเขาล่วง ผมบอกเลยว่าเฮ้ยเสียวนี่ดั้งดูเมื่อกี้ยังเสียวเลย
ก็เด็กๆอยู่โรงเรียนเพื่อนจับโยนเห็นไหมล่วงไป
คิดไปเองอ่ะคิดไปเองแหละเลยกลัว
แล้วตอนที่มีลูกที่เชียงรายไม่เห็นกลัวที่บ้านเป็นอะไร
อันนี้เขาเล่นพวก snow เล่น windsurf ไม่เกี่ยวกันใช่ไหมไม่ได้เกี่ยวกัน
น้องซีน่ารักไหม
ไม่ค่อยน่ารักนะตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลมาไม่ควรอยู่ในวงการบันเทิงคนแบบนี้
แต่นี่ก็ได้แชมป์ประเทศไทยนะ4 ปีซ้อนแล้วได้แชมป์โลกด้วยแต่แน่นอนความสำเร็จแบบนี้คุณผู้ชมครับต้องมีผู้อยู่เบื้องหลังอยู่แล้วเดี๋ยวคุยกับโค้ชด้วยนะครับขอเชิญพบกับโค้ช
ไม่ใช่
เดี๋ยวไม่ใช่ พบกับนะฮะโค้ชบอสโค้ชคิวและโค้ชบอมนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
ต้องปรบมือให้ดังๆเลย นี่พี่หม่ำเขาอยู่เบื้องหลังนะ ต้องถามโค้ชก่อนตอนนี้โอ้โหน้องๆทั้งหมดกี่คนครับ
26 คน
26 คน ตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยข้างหน้านี้โอ้โหนี่ข้างหน้านี้หน้าตาน่ารักด้วยนะฮะอายุเท่าไหร่ครับ
ตุ๊กกี้ป่ะเนี่ย
นี่อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ฮะนี่ตัวเล็กๆอายุเท่าไหร่กันคะ
12 ค่ะ
12 ปี
อันนี้ก็เท่าที่เชียงรายมั้ง12
เงียบ
ไม่เคยอยู่ในวงการบันเทิง
อายุ 12 แล้วมากที่สุดนะครับในกลุ่ม
17 ค่ะ
ทำไมต้องเป็น DRN ครับ
ง่ายๆก็ย่อมาจากดารุณาราชบุรี ดารุณาเลยครับดารุณาก็
DRN
เห็นบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะคิดคุณผู้ชมครับส่วนใหญ่เราจะคิดว่าน้องๆเชียร์ลีดดิ้งเนี่ยจะเป็นเด็กในเมือง เป็นเด็กที่มีโอกาสเยอะน่าจะเต้นเก่ง แต่จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของน้องๆจริงๆไม่ใช่เลย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงฮะโค้ชครับ
น้องๆเดินทางมาจากหมู่บ้านหนองนกกระเรียนจอมบึง ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วเคยมาออกรายการพี่หม่ำพี่หม่ำจำได้ไหมซุปเปอร์หม่ำพี่หม่ำ
ใช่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 เคยไปนั่งยืนผมกลัว
อ๋อน้องๆเคยไปออกซุปเปอร์หม่ำแล้ว
พอปุ๊บผมไม่กล้ามองอยู่เงี้ยปุ๊บปุ๊บเมื่อเกือบ4 ปีแล้วมั้ง
4 ปีครับ
เกือบ4 ปีแล้วปุ๊บพอเขาหมุนปั๊บอุ๊ยไม่กล้ามองแล้ว
เมื่อกี้บอกว่าไม่เคยมีไปซุปเปอร์หม่ำ
จำไม่ได้ประสาทไป
ไอตอนนั้นไปใช่โรงเรียนนี้ใช่ไหม
ตอนนั้นไปในนามโรงเรียนบ้านหนองนกกระเรียน
คนละโรงเรียน
เป็นยังไงครับบ้านหนองนกเรียนคือความหมายคือที่โค้ชพูดคือ
โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนขยายโอกาสค่ะน้องๆเนี่ยจะเรียนเป็นคล้ายๆว่าลักษณะว่าคนในหมู่บ้านคนในพื้นที่สามารถเรียนฟรี แต่ว่าจะมีถึงแค่มัธยมศึกษาปีที่3
อ้าวไม่ถึงม.6
ไม่ถึง
ขยายโอกาส
ขยายโอกาสครับพี่หม่ำ
คือพูดง่ายๆว่าเป็นน้องๆที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสเหมือนอย่างที่น้องๆในเมืองแล้วเรื่องความสามารถทางด้านการเต้นเห็นเป็นเชียร์ลีดดิ้งนี่น่าจะเต้นเก่งไม่ใช่เหรอครับโค้ช
จริงๆก็มาจากไม่เป็นอะไรเลยด้วยซ้ำค่ะเราจะมาเน้นหนักในทักษะที่เราต้องใช้มากกว่าเพราะปัจจุบันนี้กีฬาเชียร์ลีดดิ้งเนี่ยจะไม่เน้นหนักไปเรื่องของการเต้น
ครับ
ก็จะเน้นหนักไปเรื่องของยิมนาสติกการต่อตัวเป็นส่วนใหญ่
แล้วลูกน้องที่อยู่พระประแดงเนี่ยเขาเล่นอะไรเขาเต้นบัลเล่ต์ป่ะใช่ไหมผู้หญิงใช่ป่ะเฮ้ยคุณอย่ายิ้มตอบ
ขายลูกโป่ง
ตอบตลก
จำได้ไหมคะว่าได้แชมป์อะไรกันบ้างจำได้ไหมลูกจำได้ไหมจำได้ไหมจำได้ไหมชื่ออะไรคะน้องอิงแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ชื่ออิงค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
13 ปีค่ะ
13 ปีเองเหรออยู่ในทีมนี้มากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ 2 ปีค่ะ
2 ปีโค้ชเขาโหดไหมลูกโค้ชบอสนี่เขาดุไหม
ดุ
ดุเหรออ่ะแล้วเวลาเขาดุเขาเป็นยังไงลูก
ก็ดุ
แล้วตอนไม่ดุเขาเป็นยังไง
ใจดีค่ะ
หวานแหววไหมเวลาเขาหวานแหววเขาเป็นยังไงคะ
ก็แบบยิ้มร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มียิ้มร่าเริงมีอย่าง
ดีมากดีมาก
เอาบอกเลยบอกคุณผู้ชมหน่อยครับว่านี่คือทีมเราได้แชมป์อะไรบ้าง
ครับ
ได้แชมป์อะไรบ้างได้แชมป์อะไรบ้าง
ก็ได้แชมป์สิงคโปร์ใช่ไหมสิงคโปร์เมื่อปี 2018 ค่ะ แล้วก็แชมป์เอเชียที่อินโดนีเซียปี 2018 เหมือนกัน แล้วก็แชมป์โลกปี 2019 ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
โอ้โห
โค้ชครับเลยเห็นบอกว่าปีหน้า จะมีการป้องกันแชมป์ด้วยคืออะไรครับโค้ชคิวครับ
ครับคือเราได้ชนะในประเทศก็คือจะได้โอกาสที่ไปแข่งต่างประเทศอีกรอบนึง
จริงๆต้องไปปีนี้พี่ซีน้องๆเนี่ยซ้อมมาตลอดทั้งปีจริงๆก็ซ้อมเก็บตัวมาเตรียมพร้อมที่จะไปแข่งขันแล้วก็เกิดโควิดก็เลยปีที่ผ่านมา 2020 การแข่งขันเลยเลื่อนออกเลย
ผมได้ยินว่าถ้าประเทศไม่เปิด จะเป็นรูปแบบการแข่งแบบ visual
ครับ
ใช่ไหม
visual
ใช่ไหม
competition ครับ
คือส่งไปทางไอ้โทรศัพท์เนี่ยเหรอ
ก็คือมีการถ่ายทำถูกไหม
ส่งไปเลย
ครับ
อันนี้ม.6 ม.5 ม.6 ใช่ไหม
ม.5 ม.6 17
อันนี้มานี่ดิ
บัวขาว
มาเลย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 
มาเลยสองคนเลยสองคนเลย
มาเลยมาเลยทำอะไรออกมาทำอะไร
โอ้โหหน้าตาได้อารมณ์มากเลยคนนี้
ได้อารมณ์อะไร
อะไรนะธรรมดา
เมื่อกี้พี่ซีเห็นมีอุ้มต่อตัว ยกพี่หม่ำได้ไหม
ได้
ลองดูยกพี่หม่ำดูเอาแค่จับเอวก็ได้
อย่าให้ซ้ำรอยนะหน้าอย่าให้กระแทกนะเดี๋ยวหน้าพี่เขาเสีย
อ่ะสมรักกับบัวขาวเหยียบมือ
อย่าให้พี่เขาหล่นนะหน้าพี่เขาจะเสีย
โอเค
ได้ไหมเนี่ย
two down up
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เฮ้ยพี่หม่ำได้
นิ้วยืนเลยนิ้วยืนเลย
พี่หม่ำ
ได้อยู่
เฮ้ยพี่หม่ำได้นะ มันขึ้นแล้วมันเป็นไงพี่
เฮ้ยน้องลองดู
โอ้โห ได้มาถ้าไม่ได้บอกอย่างเงียบครับ
ได้
ได้ครับ
ได้นะครับ
ขึ้นทีเดียว
เหยียบมือนะโอ้โหจับเป็นหมิ่นเลยเหรอได้แล้วผมไปไหนผมจับไหล่นี้นะลองสิ
หักไหล่ขึ้นเลยครับโอเค one two down up
ยืนครับเข่าตึงเข่าตึง
เข่าตึงเข่าตึงพี่โหน่งพี่โหน่งได้ทำไมอ่ะ
ผมว่ามันเสียวอะข้างบน
มันขึ้นเลย
แค่นี้เสียว
ครับ
ไอ้นี่ชั้น5มันยังโดดลงมาเลย
พี่นัท
ไม่มีบันไดด้วย
คุณใส่กระโปรงใช่ไหมคุณใส่กระโปรง
ใส่กระโปรง
มีกางเกงมีกางเกง
อย่าเลยเดี๋ยวน้องๆน้ำลายฟูมปาก
ได้เขาก็เต็มใจมาจะมา
ได้ครับผมได้คุณได้ใช่ไหม
เขาก็เต็มใจมา
ได้ใช่ไหม
โอ้โหซีไม่ได้ดูเลย
วางทีละขา
วางทีละขาครับ
ขึ้นไปเลยครับ
เอาดีๆนะพี่นัท
ยืนเลยครับโอเค
โอเค one
มองข้างหน้าครับมองข้างหน้าขาตึง
เอาโอเค เมื่อกี้เราลองขึ้นกันเองใช่ไหมดูแบบความสามารถน้องๆเขาเลยไหม
เราโชว์ได้เลย
โชว์จากน้องๆนะครับ เอ้าชมโชว์จากน้องๆ DRN ครับ
Let's go! The best of the world, Team Thailand! Yes! Number one. Thailand. You know it. Yes, we awesome. Make no mistake, you were watching Luna Cheerleading. Amazing Thailand!
Let's go!
Team Thailand.
DRN. Champions of the world.
โอ้โหยังไง สุดยอดนะครับ และนี่คือน้องๆจากทีม DRN โอ้โห เก่งมาก เก่งจริงๆคุณผู้ชมฮะนี่คือความทุ่มเทการฝึกซ้อมนะครับ เริ่มต้นจากมีโอกาสน้อยกว่าคนอื่นเขา แต่ด้วยความทุ่มเทนะครับ และตั้งใจสามารถคว้าแชมป์นะครับ ติดต่อกัน 4 ปีซ้อน และได้แชมป์โลกปี 2019 และปีหน้า เดี๋ยวจะต้องแข่งขันป้องกันแชมป์แต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้ปลอดภัยจะเปิดประเทศหรือไม่เปิดประเทศก็ตามนะครับ มีอะไรอยากจะฝากให้คนไทยให้กำลังใจน้องๆจากทีม DRN ไหมฮะ
ก่อนหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณสมาคมกีฬาเชียร์แห่งประเทศไทยครับ ที่เปิดโอกาสให้น้องๆ ได้มีบทบาทในทุกวันนี้ แล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยครับ ที่สนับสนุนให้เยาวชนได้มีกิจกรรมทำและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศแบบนี้ครับ
พี่หม่ำกำลังจะบอกว่า
ถ้าเกิดปีหน้า ขาดเหลือเรื่องอะไร ค่าเครื่องได้นะ ตั๋วเครื่องบิน นั่ง business ไปเลย โทรมา 085 699 64 อะไรนะ
6466
6466 ครับ
เบอร์ใคร
เบอร์ไอ้โหน่ง
จะให้เบอร์ผมทำไมเหรอ
แหมคิดว่าจะเป็นสปอนเซอร์ อะไรนะ
ไอ้นี่นายใหญ่แต่ให้เบอร์คนอื่น
อย่าลืมนะให้กำลังใจน้องๆด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณแขกรับเชิญเราด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ในรายการชิงร้อยชิงล้านว้าวว้าวว้าวสวัสดีครับ